สวัสดีครับ ต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เราสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องใหญ่เลยที่กำลังจะมาถึง คือการเลือกตั้งสอบตกับนายกอบตทั่วประเทศเลย ใช่ครับ วันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 นี้เองสำคัญมากนะ เพราะเป็นการเลือกคนมาดูแลชุมชนเราโดยตรงเลย วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลหลักๆอยู่ 2 อย่างครับ คือคู่มือเลือกตั้งอบต 2569 อันนี้จะให้ภาพรวมกฎต่างๆ กับอีกอันที่น่าสนใจมากคือเนื้อหาจากรายการเปิดประตูสู่กกตตอนที่ 204 เขาพูดถึงบทบาทผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบต
ค่ะ คนที่เหมือนเป็นผู้จัดการหลักในพื้นที่เลยนะคะ
ใช่ครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือกลั่นเอาเฉพาะที่สำคัญสำคัญออกมาทำความเข้าใจกระบวนการ ใครทำอะไร ใครมีสิทธิ์ ใครลงสมัครได้ กติกาต่างๆ มีอะไรบ้างที่ต้องรู้ เพื่อให้พร้อมกับการเลือกตั้งอบตครั้งนี้ครับ เอาล่ะ มาเริ่มแกะรายละเอียดกันเลยดีกว่า เริ่มจากเรื่องเบสิกสุดๆก่อนเลยครับกำหนดการสำคัญสำคัญมีอะไรบ้างครับ เหมือนปักหมุดในปฏิทินไว้ก่อนเลย
ค่ะ ถ้าเรื่องวันสำคัญนะคะ ที่ต้องกาปฏิทินไว้เลยก็คือ วันรับสมัครค่ะ จะมี 5 วันติดกันเลย คือวันที่ 1 ถึง 5 ธันวาคม 2568 ค่ะ
1-5 ธันวาปี 68 นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็วันเลือกตั้งก็คือวันอาทิตย์ที่ 11 มกราคม 2569 อันนี้ต้องจำแม่นๆเลย
ชัดเจนครับ 1-5 ธันวารับสมัครแล้วก็ไปใช้สิทธิ์อาทิตย์ 11 มกราปี 69 ทีนี้คำถามต่อมาใครล่ะครับที่มีสิทธิ์ไปกาบัตรวันนั้นได้ ต้องเช็คอะไรบ้าง
ค่ะสำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะคะ คุณสมบัติหลักๆ เลยมีอยู่ 4 ข้อที่ต้องดูค่ะ 1. ต้องมีสัญชาติไทย อันนี้พื้นฐานเลย แต่ถ้าเป็นการแปลงสัญชาติก็ต้องได้มาไม่น้อยกว่า 5 ปีนะคะ
อ๋อ มีเงื่อนไขเรื่องแปลงสัญชาติด้วย
ใช่ค่ะ 2. คืออายุต้องไม่ต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้งค่ะ ก็คือคนที่เกิดไม่เกิน 11 มกราคม 2551 ก็มีสิทธิ์
ครับ 18 ปีบริบูรณ์วันเลือกตั้ง
3. คือเรื่องทะเบียนบ้านค่ะ อันนี้สำคัญมาก ต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตอบตนั้นๆ ติดต่อกันมาไม่น้อยกว่า 1 ปี ต้องนับถึงวันเลือกตั้งนะคะ
อ๋อ1 ปีนับถึงวันเลือกตั้ง ยืนยันว่าเป็นคนในพื้นที่จริง
ถูกต้องค่ะ และสุดท้ายก็คือต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมายค่ะ เช่นไม่ได้เป็นพระภิกษุ สามเณรนักพรตนักบวช ไม่ได้ถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ ไม่ว่าจะชั่วคราวหรือถาวร แล้วก็ไม่ได้ถูกคุมขังตามหมายศาล
เคลียร์เลยครับ อายุ 18 ชื่อในทะเบียนบ้านครบปี ไม่ติดสถานะต้องห้าม ก็ไปใช้สิทธิ์ได้ ทีนี้พลิกมุมมองบ้าง ถ้ามีคนอยากลงสมัครเองล่ะครับ อยากอาสาทำงานตรงนี้ คุณสมบัติผู้สมัครนี้ต่างจากคนไปเลือกตั้งเยอะไหมครับ ได้ยินว่าสอบตกับนายกอบตก็ไม่เหมือนกันด้วย
ใช่ค่ะ ต่างกันพอสมควรเลย โดยเฉพาะเรื่องอายุวุฒิการศึกษาค่ะ เริ่มที่สอบต หรือสมาชิกสภาอบตก่อนนะคะ อันนี้เกณฑ์จะเบากว่าหน่อย คือ 1 ต้องมีสัญชาติไทยโดยการเกิดนะคะ อันนี้ต่างจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
อ๋อ ผู้สมัครต้องโดยการเกิดเท่านั้น
ใช่ค่ะ อายุต้องไม่ต่ำกว่า 25 ปีบริบูรณ์ นับถึงวันเลือกตั้ง คือแก่กว่าคนไปเลือกตั้ง
ครับ 25 ปี
แล้วก็เรื่องทะเบียนบ้านต้องมีชื่ออยู่ในเขตอบตที่จะสมัคร ติดต่อกันไม่น้อยกว่า 1 ปีเหมือนกัน แต่ว่านับถึงวันสมัครนะคะ
อ๋อ สอบตนับถึงวันสมัคร
ใช่ค่ะ ไม่ใช่วันเลือกตั้ง แล้วก็จุดที่น่าสนใจคือ สอบตเนี่ยไม่ได้กำหนดวุฒิการศึกษาขั้นต่ำไว้ค่ะ
อ๋อ ไม่จำกัดวุฒิสำหรับสอบต
ค่ะ ส่วนนายกอบตอันนี้บทบาทสูงขึ้น คุณสมบัติก็จะเข้มขึ้นตามค่ะ สัญชาติไทยโดยการเกิดเหมือนกัน แต่อายุต้องไม่ต่ำกว่า 35 ปีบริบูรณ์นับถึงวันเลือกตั้ง
35 เลยเหรอครับ
ค่ะ เรื่องทะเบียนบ้านก็เหมือนสอบตค่ะ มีชื่อในเขต 1 ปีนับถึงวันสมัคร แต่จุดต่างสำคัญเลยคือ วุฒิการศึกษาค่ะ นายกอบตต้องจบปตรีหรือเทียบเท่าเป็นอย่างน้อย
โอ้โห ปตรี
หรือถ้าไม่มีวุฒิปตรีก็ต้องมีข้อยกเว้นค่ะ คือเคยเป็นสอบต สมาชิกสภาท้องถิ่น ผู้บริหารท้องถิ่น หรือสสสวมาก่อน
อ๋อ มีข้อยกเว้นให้คนมีประสบการณ์การเมืองแม้ไม่มีวุฒิปตรี
ใช่ค่ะ เปิดช่องให้คนมีประสบการณ์ทำงานได้
โห อายุ 35 มีวุฒิปตรี หรือประสบการณ์นายกนี่ เข้มกว่าสอบตเยอะเลยนะครับ แสดงว่าคาดหวังพอสมควรเลย แล้วถ้าคุณสมบัติครบอยากลงสมัครต้องทำไงต่อครับ เอกสารนี่ต้องเตรียมอะไรบ้าง ยื่นที่ไหน
ค่ะ พอเช็คแล้วว่าครบ ก็เตรียมตัวไปสมัครในช่วงวันที่ 1-5 ธันวาคม 68 นะคะ ต้องไปยื่นใบสมัครด้วยตัวเองเท่านั้น อันนี้ย้ำเลยมอบฉันทะไม่ได้
ครับ ต้องไปเอง
ต้องไปยื่นต่อผอกตอบต หรือผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบตที่อบตนั้นๆกำหนดสถานที่ไว้ ส่วนใหญ่ก็คงเป็นที่ทำการอบตนั่นแหละค่ะ
ผอกตอบตนะครับ
ค่ะ ส่วนเอกสารหลักๆที่ต้องเตรียมก็จะมีใบสมัคร อันนี้เป็นแบบฟอร์มสถผท41 ไปรับที่อบต หรือโหลดจากเว็บกกตก็ได้ค่ะ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านฉบับเจ้าบ้าน ใบรับรองแพทย์ออกไม่เกิน 30 วันนะคะ
ใบรับรองแพทย์ด้วย
ค่ะ ยืนยันว่าสุขภาพดีไม่เป็นโรคต้องห้าม แล้วก็มีหลักฐานการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา 3 ปีติดต่อกัน นับถึงปีที่สมัคร
ภาษี 3 ปีครับ
ใช่ค่ะ ต้องตรวจสอบใกล้ ๆ อีกที
เอกสารเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ต้องเตรียมแต่เนิ่นๆเลย ทีนี้พอสมัครเสร็จได้เบอร์แล้ว ก็ถึงช่วงหาเสียง ช่วงนี้อาจจะดุเดือด มีโอกาสเกิดปัญหาง่าย มีกฎเหล็กข้อห้ามอะไรที่ผู้สมัครกองเชียร์ต้องระวังเป็นพิเศษบ้างครับ
เรื่องหาเสียงนี่กกตคุมเข้มมากค่ะ มีระเบียบละเอียดเลย หลักใหญ่ใจความคือ ห้ามเด็ดขาดเรื่องซื้อเสียงหรือจัดเลี้ยง คือห้ามให้เสนอให้ หรือสัญญาว่าจะให้เงิน ทรัพย์สิน หรือผลประโยชน์อื่น ๆ ไม่ว่าทางตรงทางอ้อม เพื่อจูงใจให้ลงคะแนนให้ตัวเอง หรือไม่ลงคะแนนให้คนอื่น
อันนี้รวมถึงจัดงานเลี้ยง งานรื่นเริงด้วย
ใช่ค่ะ รวมถึงงานมโหรสพอะไรต่างๆ ด้วย แล้วก็ห้ามหลอกลวง บังคับ ขู่เข็น ใช้อิทธิพลคุกคาม หรือใส่ร้ายผู้สมัครคนอื่น หรือไปพูดให้คนเข้าใจผิดเรื่องคะแนนนิยม อันนี้เพื่อให้การแข่งขันมันแฟร์ๆแล้วก็มีข้อห้ามเฉพาะที่น่าสนใจคือ
ครับ
ห้ามผู้สมัครจัดรถรับส่งผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไปหน่วยเลือกตั้งหรือรับกลับบ้านฟรีๆ ไม่ได้นะคะ
อ๋อ จัดรถให้ฟรีไม่ได้ ถือว่าไม่แฟร์
ใช่ค่ะ แล้วที่สำคัญมากคือช่วงโค้งสุดท้าย ตั้งแต่6โมงเย็นวันเสาร์ที่ 10 มกราคม 69 ก่อนวันเลือกตั้ง ไปจนหมดเวลาลงคะแนนวันอาทิตย์ ห้ามโฆษณาหาเสียงทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเป็นโทษแก่ใครก็ตาม
เข้าสู่ silent period ห้ามหาเสียงแล้ว
ถูกต้องค่ะ
โห ข้อห้ามเยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องซื้อเสียงนี่คงต้องระวังกันสุดๆ เพราะอย่างที่คุยกันพื้นที่อบตมันใกล้ชิดกัน เส้นแบ่งน้ำใจกับผลประโยชน์ มันอาจจะบางนิดเดียว แล้วถ้าเกิดฝ่าฝืนโทษหนักไหมครับ
หนักมากค่ะ ถ้ากกตสอบสวนแล้วผิดจริง มีทั้งจำคุกปรับแล้วก็เพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง
ใบดำเลย
ใช่ค่ะ ที่เรียกกันว่าใบดำอาจจะโดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองไปหลายปีเลย ไม่คุ้มเลยค่ะ กกตยุคนี้เขาเอาจริงเรื่องนี้
ฟังแล้วต้องระวังมากๆครับ ทั้งผู้สมัครทั้งคนช่วยหาเสียงเลย ทีนี้ขยับมาดูภาพรวมหน่อย การเลือกตั้งอบตทั่วประเทศ 5,000 กว่าแห่งนี้ งานใหญ่มาก บทบาทกกตส่วนกลางที่เราคุ้นเคย เขามีหน้าที่อะไรในการเลือกตั้งท้องถิ่นครั้งนี้บ้างครับ
กกตส่วนกลางหรือสนงกกตนะคะ ก็ยังเป็นผู้กำกับดูแลหลักหรือ regulator ค่ะ หน้าที่สำคัญก็คือ 1. ออกกฎระเบียบข้อบังคับประกาศต่างๆ เพื่อให้การจัดการเลือกตั้งเป็นไปในแนวทางเดียวกันทั่วประเทศ 2. คือ สืบสวนไต่สวนวินิจฉัยข้อร้องเรียนต่างๆ ถ้าผิดจริง ก็มีอำนาจสั่งเลือกตั้งใหม่ หรือให้ใบเหลืองใบแดง หรือดำเนินคดีอาญา
ครับ ให้ใบเหลืองใบแดงได้
ใช่ค่ะ 3 คือ ควบคุมสนับสนุนการจัดการเลือกตั้งในภาพรวมให้สุจริต โปร่งใส เที่ยงธรรม ตั้งแต่รับสมัครจนประกาศผล
แต่อบตมีตั้ง 5,291 แห่ง กกตกลางมีคนราวๆ 2,000 คน จะลงไปดูรายละเอียดทุกที่คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะทำไม่ไหวแน่นอน
แล้วในพื้นที่จริง ๆ ใครคือคนจัดการหลักให้เลือกตั้งมันเดินไปได้ เมื่อกี้เราพูดถึงผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบต หรือผอกตอบต.
คนนี้คือใครครับ มาจากไหน บทบาทจริง ๆ คืออะไร
ใช่เลยค่ะ นี่คือหัวใจของการจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นตามกฎหมายใหม่เลย คือกกตกลางเขามอบอำนาจให้อปท หรืออบตนี่แหละ จัดการเลือกตั้งเองโดยตรงเลย ภายใต้การกำกับของกกตนะคะ
อบตจัดการเลือกตั้งตัวเอง
ใช่ค่ะ ดังนั้นกลไกหลักในพื้นที่ก็คือผอกตอบตนี่แหละค่ะ ซึ่งตามพรบเลือกตั้งท้องถิ่นมาตรา 24 บอกชัดเจนว่า ให้ปลัดอบตของอบตนั้นๆทำหน้าที่นี้โดยตำแหน่งเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ ปลัดอบตเหรอครับ คนที่เป็นข้าราชการประจำสูงสุดของอบตเนี่ยนะ มาเป็นคนคุมการเลือกตั้งเอง คือคนที่ต้องทำงานกับนายกสอบตชุดปัจจุบัน หรืออาจจะชุดใหม่ มาจัดเลือกตั้งเนี่ย มันไม่มีคำถามเรื่องความเป็นกลางเหรอครับ ถึงกฎหมายจะบอกว่าญาติลงสมัครต้องเปลี่ยนตัวก็เถอะ แต่แค่ความสัมพันธ์ในการทำงานปกติมันก็อาจจะนะ
ค่ะ เช่น ห้ามเรื่องญาติ หรือเดี๋ยวจะมีคณะกรรมการอีกชุดมาช่วย
อ๋อ มีกลไกอื่นช่วย
ใช่ค่ะ แต่ในทางปฏิบัติปฏิเสธไม่ได้ว่าตำแหน่งปลัดอบตที่เป็นผอกตอบตเนี่ยละเอียดอ่อนสูงมาก ต้องวางตัวเป็นกลางสุดๆ ท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยกันหมดผอกตอบตเนี่ยจะเริ่มเตรียมงานเลือกตั้งล่วงหน้าตั้งแต่ 60 วัน ก่อนที่สมาชิกหรือนายกจะครบวาระ ก็คือเริ่มทำงานด้านนี้มาตั้งแต่ 28 กันยา 68 แล้วค่ะ
เริ่มเตรียมการมาสักพักแล้ว
ใช่ค่ะ ส่วนอำนาจหน้าที่หลักๆ ของผอกตอบต ตามมาตรา 25 นี่มี 6 ด้านสำคัญเลย เหมือนเป็นผู้จัดการอีเวนต์ใหญ่เลยนะ 1. รับสมัครเลือกตั้ง 2. กำหนดหน่วยเลือกตั้งที่เลือกตั้ง 3. แต่งตั้งอบรมเจ้าพนักงาน เช่น กปน รปภ 4. ดูแลบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ จัดการเพิ่มชื่อ ถอนชื่อ 5. จัดการวันลงคะแนน นับคะแนน ประกาศผลเบื้องต้น และ 6. ดำเนินการอื่น ๆ ที่จำเป็น เช่น ธุรการ ประสานงาน จัดซื้อจัดจ้าง
โห ครบวงจรเลย
ใช่ค่ะ นอกจากนี้ก่อนจะมีประกาศให้เลือกตั้งเป็นทางการผอ.กกตอบตยังต้องเตรียมงบประมาณด้วยนะคะ เพราะค่าใช้จ่ายทั้งหมด อบตต้องรับผิดชอบเอง
อ้าว อบตจ่ายเองหมดเลยเหรอครับ นึกว่ากกตกลางจ่าย
อบตจ่ายเองค่ะ กกตกลางจะแจ้งผ่านมท ให้อบตทุกแห่งเตรียมงบไว้ล่วงหน้า แล้วก็ต้องสำรวจข้อมูลพื้นฐานจำนวนผู้มีสิทธิ์ หน่วยเลือกตั้งเดิม ของที่ต้องใช้ รายงานการครบวาระ และอีกหน้าที่สำคัญมากคือ การสรรหาคนอีกชุดมาช่วยงาน คือคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำอบตค่ะ
อ๋อ มาถึงตรงนี้พอดีเลย นอกจากผอ.กกตอบตที่เป็นปลัดแล้ว ยังมีกกตอบตอีกชุดหนึ่งคนละส่วนกันใช่ไหมครับ ชุดนี้มาจากไหนทำหน้าที่อะไร ต่างจากผอ.กกตอบตยังไง หรือตั้งมาช่วยเรื่องความเป็นกลางที่คุยกันเมื่อกี้
ใช่ค่ะ คนละส่วนกัน แต่ทำงานเชื่อมกันใกล้ชิดผอ.กกตอบตปลัด เหมือนเป็นคนลงมือทำหลัก ดูแลการจัดการทั้งหมด ส่วนกกตอบตเป็นคณะกรรมการกำกับดูแล และให้ความเห็นชอบในเรื่องสำคัญสำคัญค่ะ เพื่อให้รอบคอบโปร่งใสเป็นกลางมากขึ้น ถือเป็นกลไกถ่วงดุลระดับหนึ่ง
เป็น Oversight Committee นะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ คณะกรรมการชุดนี้ หรือกกตอบต จะมี 3 คนนะคะ การแต่งตั้งก็น่าสนใจ คือผอ.กตอบตปลัด จะสรรหาแล้วเสนอชื่อให้ผอ.กตจังหวัดพิจารณาแต่งตั้ง โดย 3 คนนี้ต้องมาจาก 1. ข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่รัฐที่ทำงานในเขตอำเภอนั้นอย่างน้อย1คน
ต้องเป็นคนในอำเภอแต่ไม่ใช่อบตนั้น
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นครูปลัดอำเภอหรือใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนของอบตนั้นโดยตรง ส่วนที่เหลืออีกไม่เกิน 2 คนอาจจะเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่มีภูมิลำเนาในอำเภอนั้น แต่ไม่ได้เป็นข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่รัฐก็ได้
อ๋อ มีทั้งข้าราชการและคนทั่วไปได้
ใช่ค่ะ แต่ใน 3 คนต้องมีข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐอย่างน้อย 1 คน คุณสมบัติของกกตอบตก็เข้มข้นพอสมควรค่ะ สัญชาติไทยโดยการเกิด อายุ 30 ปีขึ้นไป เป็นกลาง ซื่อสัตย์ไม่มีลักษณะต้องห้ามคล้ายๆ ผู้สมัคร และจุดที่สำคัญมากๆ คือ ต้องไม่เป็นข้าราชการพนักงานหรือลูกจ้างของอบตแห่งนั้นๆ โดยตรงเลยค่ะ ป้องกันผลประโยชน์ทับซ้อน
เข้าใจแล้วครับ คือเป็นคนนอกอบตมาช่วยกำกับอีกที แล้วหน้าที่หลักๆ ของกกตอบต3ท่านนี้ มีอะไรบ้างครับ เน้นไปที่การให้ความเห็นชอบเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ หน้าที่หลักตามมาตรา 27 จะเน้นให้ความเห็นชอบ approval และกำกับดูแล supervision 4 เรื่องสำคัญ ที่ผอ.กกตอบตปลัดเสนอมา คือ 1. เห็นชอบการกำหนดหน่วยที่เลือกตั้งและการแต่งตั้งกปนรพพ 2. เห็นชอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์และการเพิ่มชื่อถอนชื่อ 3. กำกับดูแลการลงคะแนนการนับคะแนนให้เรียบร้อยสุจริตเที่ยงธรรม 4. รวบรวมผลคะแนนจากทุกหน่วยในเขตอบต เพื่อรายงานต่อกกตจังหวัด
อ๋อผอ.กกตอบตเสนอ กกตอบตเห็นชอบ แล้วผอ.ก็ไปทำต่อ
ใช่ค่ะ ทำงานคู่ขนานกันไป ส่วนวาระของกกตอบตชุดนี้ ก็จะเริ่มตั้งแต่กกตกลางประกาศให้มีเลือกตั้ง คงประมาณปลายพฤศจิกายน 68 ไปจนกกตกลางประกาศรับรองผลของอบตนั้นๆ ก็ประมาณ 3-4 เดือนค่ะ
เห็นภาพโครงสร้างคนทำงานในพื้นที่ชัดขึ้นเลย มีทั้งผอ.กตอบต ปลัด คนจัดการหลัก และกกตอบต กรรมการ 3 คน ช่วยกำกับ แต่เมื่อกี้เราแตะเรื่องความท้าทายจากความใกล้ชิดในพื้นที่อบตไปนิดนึง อยากให้ขยายความตรงนี้อีกนิดครับ จากข้อมูลที่เราดูมามันส่งผลกระทบรูปธรรมยังไงบ้างครับ
ค่ะ มันมีหลายมิติเลย ประเด็นปลัดเป็นผอ.กตอบตก็จุดหนึ่ง แต่ความใกล้ชิดมันส่งผลไปถึงระดับผู้สมัครกับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ ในตำบลหนึ่งๆเนี่ย คนส่วนใหญ่รู้จักกันหมด อาจจะญาติกัน เพื่อนบ้าน เรียนรุ่นเดียวกัน ทำงานกลุ่มเดียวกัน เคยช่วยกันมาก่อน
จริงครับ สังคมมันเล็ก
ใช่ค่ะ ความสัมพันธ์พวกนี้มันเลี่ยงไม่ได้ แล้วมันทำให้การหาเสียงตามกฎเป๊ะๆ มันท้าทายมาก อย่างที่คุยกันเรื่องเส้นแบ่งน้ำใจกับซื้อเสียง หรือผู้สมัครบางคนอาจจะมีเครือข่ายอิทธิพลเดิมอยู่แล้ว ก็อาจทำให้คนหน้าใหม่เสียเปรียบ แล้วความสัมพันธ์ส่วนตัวก็อาจทำให้การตัดสินใจเลือก ไม่ได้มาจากนโยบายอย่างเดียว
อาจจะเลือกเพราะความเกรงใจหรือความคุ้นเคย
ก็เป็นไปได้ค่ะ แล้วที่สำคัญคือความสัมพันธ์เหล่านี้ มันทำให้เกิดการร้องเรียน ร้องคัดค้านง่ายมากหลังเลือกตั้ง ไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องน้อยหรือเกิดจากความเข้าใจผิด ตีความไม่ตรงกันหรือกลั่นแกล้งกัน เพราะทุกคนอยู่ในสายตากันตลอดเวลาทำให้กกตทั้งส่วนกลางและกกตอบตมีภาระตรวจสอบเยอะมาก
ฟังดูแล้วการจัดเลือกตั้งอบตให้ราบรื่นเป็นธรรมนี้งานช้างจริง ๆ นะครับ ซึ่งกกตหรือแม้แต่ผอกตอบตกับกกตอบตเองก็คงทำทุกอย่างได้แน่ ๆ ต้องอาศัยพลังสนับสนุน หรือเครือข่ายความร่วมมือจากใครอีกบ้างครับ ถึงจะขับเคลื่อนไปได้
ถูกต้องเลยค่ะ เลือกตั้งอบตนี่เป็นตัวอย่างชัดมากของการทำงานแบบอาศัยเครือข่ายความร่วมมือ กกตกับอบตทำเองไม่สำเร็จแน่ ต้องพึ่งมือไม้จากหน่วยงานกลุ่มคนต่างๆ เยอะมากค่ะ เช่น ครูค่ะ โดยเฉพาะครูในพื้นที่ มักจะได้เป็นประธานกปน เพราะน่าเชื่อถือเป็นกลาง
ครับ คุณครูมักจะได้ทำหน้าที่นี้บ่อย
ใช่ค่ะ สำนักทะเบียนอำเภอท้องถิ่น อันนี้ทำบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์ ให้ข้อมูลกำหนดเขตหน่วย อาสาสมัครภาคประชาชน เช่น กรรมการสสปชต ที่กกตอบรมไว้ กลุ่มนี้ช่วยรณรงค์ให้ความรู้ กระตุ้นคนมาใช้สิทธิ์ อาจช่วยสอดส่องด้วย
สสพชตก็มีบทบาท
และสุดท้ายสำคัญที่สุดคือประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเองค่ะ ที่ต้องช่วยตรวจสอบรายชื่อ แจ้งเบาะแสทุจริต แล้วก็ออกมาใช้สิทธิ์
เรียกว่าต้องระดมสรรพกำลังจริง ๆ นะครับ ถึงจะเดินหน้าไปได้ แล้วเรื่องสำคัญอีกอย่างการตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์ที่เราต้องไปเช็คกัน กระบวนการขอเพิ่มชื่อถอนชื่อในระดับอบตนี่ เหมือนตอนเลือกตั้งสสไหมครับ หรือมีอะไรต่างไปไหมครับ
หลักการคล้ายกันค่ะ คือต้องมีประกาศบัญชีให้ตรวจล่วงหน้า แต่คนรับผิดชอบในพื้นที่จะเป็นกกตอบต โดยประสานกับนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่น
อ๋อ กกต.อบต.ดูแลเรื่องนี้โดยตรงเลย
ใช่ค่ะ การเพิ่มชื่อก็มี 2 กรณีหลักๆ คือ 1. นายทะเบียนตรวจเจอเองว่ามีชื่อตกหล่นหรือผิดพลาด ก็แก้ไขแล้วรายงานให้กกตอบตสั่งเพิ่ม 2. เจ้าบ้านหรือผู้มีสิทธิ์ไปตรวจเจอเอง ว่าไม่มีชื่อตัวเองหรือคนในบ้าน ก็ไปยื่นคำร้องพร้อมหลักฐานต่อนายทะเบียน เขาก็จะตรวจแล้วรายงานกกตอบตสั่งเพิ่มให้
ครับ ถ้าชื่อตกหล่นก็ไปยื่นขอเพิ่มได้
ส่วนการถอนชื่อก็คล้ายกันค่ะ 1. นายทะเบียนเจอเองว่ามีชื่อเกินมา เช่น คนย้ายออก เสียชีวิต หรือชื่อซ้ำซ้อน ก็รายงานกกตอบตสั่งถอน 2. เจ้าบ้านเจอเองตอนได้รับหนังสือแจ้งรายชื่อผู้มีสิทธิ์ แล้วมีชื่อคนอื่นที่ไม่ใช่คนในบ้านปนมา ก็ไปแจ้งนายทะเบียนให้ตรวจแล้วรายงานกกตอบตสั่งถอนค่ะ
อ๋อ แจ้งถอนชื่อคนที่ไม่ใช่ออกจากทะเบียนบ้านเราได้
ใช่ค่ะ การจัดการบัญชีรายชื่อให้ถูกเนี่ยสำคัญมาก ป้องกันปัญหาได้เยอะ ขอเสริมอีกนิดเรื่องเจ้าหน้าที่ในหน่วยวันเลือกตั้งนะคะ คือกปนหรือกรรมการประจำหน่วย จะมีหน่วยละ 9 คนค่ะ ประธาน 1 กรรมการ 8 ผอ.กตอบตเสนอชื่อให้กกตอบตเห็นชอบแต่งตั้ง โดยประธานกปนควรจะเป็นข้าราชการ หรือคนที่ผ่านอบรมจากกกตมา
เพื่อความแม่นยำในระเบียบ
ใช่ค่ะ ส่วนรพพ ผอ.กตอบตก็ประสานตำรวจเป็นหลัก ไม่พอก็ขอฝ่ายปกครองมาช่วย ต้องแต่งตั้งให้เสร็จก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า 20 วันค่ะ
เตรียมการล่วงหน้าพอสมควรเลย
ค่ะ
โอ้โห ข้อมูลวันนี้เจาะลึก ครบถ้วนจริง ๆ ครับ ตั้งแต่ภาพรวมถึงรายละเอียดผู้เล่นกติกาสำคัญทำให้เห็นภาพชัดขึ้นมากว่า การเลือกตั้งอบต 11 มกราคม 69 นี่ มันไม่ใช่แค่ไปกาบัตรจริง ๆ เราเข้าใจตั้งแต่คุณสมบัติคนเลือก คนสมัคร กฎหาเสียง บทบาทผอ.กต.อบต.ปลัด กกต.อบต.กรรมการ 3 คน ความท้าทายเรื่องความใกล้ชิด และการต้องพึ่งพาความร่วมมือเยอะมาก
ใช่ค่ะ แม้กระบวนการจะดูซับซ้อน มีหลายคนเกี่ยวข้อง แต่หัวใจสำคัญคือการมีส่วนร่วมกับความพยายามสร้างความโปร่งใสนะคะ การที่เราเข้าใจกลไกเหล่านี้มากขึ้น ไม่ใช่แค่ไปเลือกตั้ง แต่ยังช่วยให้เราติดตามตรวจสอบ หรือสะท้อนปัญหา เพื่อให้การเลือกตั้งครั้งหน้าๆดีขึ้นได้อีกค่ะ
เป็นมุมมองที่ดีมากครับ และก่อนจะจบวันนี้ ผมอยากชวนคิดต่อยอดจากที่เราคุยกัน โดยเฉพาะประเด็นความท้าทายเรื่องความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมากในระดับตำบล ลองคิดตามกันดูนะครับว่า ในสภาพแวดล้อมที่แทบทุกคนรู้จักกันหมดเนี่ย การสร้างสมดุลจริง ๆ ระหว่างความสัมพันธ์ส่วนตัว กับการทำหน้าที่อย่างเป็นกลาง ตรงไปตรงมาของทุกคนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นผู้สมัคร เจ้าหน้าที่ หรือแม้แต่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเอง มันอาจจะเป็นโจทย์ที่ยากและท้าทายที่สุดของการเลือกตั้งอบตครั้งนี้หรือเปล่า และถ้าใช่ เราในฐานะประชาชนคนหนึ่ง จะช่วยส่งเสริมบรรยากาศความเป็นกลาง ความสุจริตให้เกิดขึ้นจริงในชุมชนเราได้ยังไงบ้าง ฝากไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ